บอกกล่าวเล่าความ
ค่ะคุณผู้ฟังคะช่วงบอกกล่าวเล่าความของเราในวันนี้นะคะจากตอนต้นรายการที่เราได้เกริ่นนำเรื่องราวของสุขภาพแล้วก็การคิดค้นงานวิจัยอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายในช่วงนี้เราก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับงานวิจัยและค้นคว้าเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็เกี่ยวกับการรักษาโรคมะเร็งด้วยนะคะแล้วยังประกอบกับวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้มีความสำคัญคือเป็นวันมะเร็งโลกเลยทีเดียวเลยหยิบสิ่งนี้มาพูดคุยกันนะคะในเรื่องของการค้นพบยาที่จะมาสู้มะเร็งด้วยการรักษาแบบวิถีธรรมชาติอะไรอย่างไรนะคะมารู้จักกับท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตราหัวหน้าคณะวิจัย Operation BIM และท่านยังเป็นประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนด้วยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ดร.พิเชษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชุติมาครับ และก็ท่านผู้ฟังครับ
ค่ะได้ยินว่าวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่จะมาถึงนี้เป็นความสำคัญคือวันมะเร็งโลกใช่ไหมคะ
ครับก็เป็นวันที่
อันนี้ ค่ะ
WHO หรือองค์การอนามัยโลกเขาตั้งขึ้นมาว่าทุกวันที่ 4 กุมภา ให้เป็นวันมะเร็งโลกเพื่อให้คนทั่วโลกเนี่ย ได้ตระหนักถึงอันตรายของโรคมะเร็ง
อืมค่ะ
นะฮะ และจะได้ใส่ใจกับสุขภาพของตนเองแล้วก็คนที่รอบข้างด้วย
อืม รวมทั้งจะแนะนำถึงวิธีการในการดูแลสุขภาพเพื่อให้ปลอดภัยจากโรคมะเร็งด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับคือที่มีความสำคัญก็เพราะว่าในทั่วโลกขณะนี้เนี่ย เรามีผู้ป่วยเพิ่มใหม่ทุกปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
14 ล้านคน นะฮะ
อืม
แล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตนี่อยู่ที่ 8 ล้านคนต่อปีนะครับ
เออ แล้วอัตราของเมืองไทยเราเป็นยังไงบ้างคะ
ใน เมืองไทยเนี่ยนะครับ การตายจากโรคมะเร็งเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง นะฮะ
อืม
ต่อเนื่องมา 13 ปีแล้วอ่ะ ถ้าจะนับนะฮะ ถ้าจะเฉลี่ยกันให้เห็นชัดๆก็คือว่า
ค่ะ
ในทุกๆ1ชั่วโมงที่เราคุยกันอยู่นี่นะครับ
ค่ะ
จะมีคนเสียชีวิตจากมะเร็ง8คน
โอ้
นะครับ ซึ่งไม่ใช่น้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะนี่
มันไม่ได้ไกลตัวเราเลยนะครับ มันอาจจะแจ็คพอต
เฉพาะในเมืองไทยใช่ไหมคะ
ใช่เฉพาะเมืองไทยนี่แหละครับ
อืม ค่ะ
นะฮะมันอาจจะแจ็คพอตที่เราที่ครอบครัวของเราเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเพราะนั้นเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องตระหนักถึงอันตรายแล้วก็เรียนรู้วิธีการที่จะป้องกันมันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในเมืองไทยเนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะเร็งตับ
อืม
มะเร็งท่อน้ำดี
ค่ะ
ปอด ลำไส้ใหญ่
โอ้
ต่อมลูกหมาก
ค่ะ
แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองนะครับ
โอ้ ดูหลายที่เหมือนกันนะคะ
ครับส่วนในผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
ก็จะเกิดขึ้นที่เต้านมเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ปากมดลูกนะครับ
อืม
ตับ ท่อน้ำดี ปอดแล้วก็ลำไส้ใหญ่นะก็เป็นไปทั่วๆไปเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ผู้ชายก็ส่วนใหญ่ที่ตับผู้หญิงก็ส่วนใหญ่ที่เต้านมนะครับ
ค่ะมีสาเหตุจากอะไรบ้างคะที่จะก่อให้เกิดเป็นมะเร็งเนี่ย
ที่ผ่านมาเนี่ย ก็สาเหตุจาก ง่ายๆนะฮะ
ค่ะ
มะเร็งนี่มะเร็งก็คือตามเดิมทีมันก็คือเซลล์ปกติในร่างกายของเรานี่แหละ
ค่ะ
คือทุกคนเนี่ยมีเซลล์ปกติอยู่ในร่างกายเหมือนกันทุกคนเกิดมาก็เป็นเซลล์ปกติ
ค่ะ
แต่มันมีอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายของเราที่มีการกระตุ้น
อืม ค่ะ
ให้เซลล์ปกติเนี่ยกลายเป็นเซลล์ที่พาเรานะฮะแล้วก็เจริญเติบโตเร็วกว่าเซลล์ปกติอื่น
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ไปเบียดเบียนเซลล์ปกติทำให้เกิดอาการเจ็บแล้วก็ควบคุมไม่ได้นะฮะแล้วก็ทำลายอวัยวะต่างๆในที่สุดก็เสียชีวิตนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ก็สาเหตุจากการที่เซลล์ปกติถูกกระตุ้นแล้วกลายเป็นเซลล์มะเร็ง
ค่ะ
นะครับ วิธีการรักษานะครับในปัจจุบันเนี่ย แพทย์กระแสหลัก เขาวิธีการรักษาก็คือใช้เคมีบำบัด
ใช่ค่ะ
เคมีบำบัดและก็รังสีบำบัด
ค่ะก็จะมีอาการแพ้กันเยอะมากเหมือนกัน
ซึ่ งปัจจุบันเนี้ย ทั่วโลกเขารับรู้กันแล้วแต่เมืองไทยยังไม่ค่อยรับรู้กันเท่าไหร่ เขาเมื่อทั่วโลกเขาจะบอกว่าเคมีบำบัดและรังสีบำบัดเนี่ยมันไม่ค่อยได้ผลหรอก นะ
อืม
แต่เนื่องจากว่า มนุษย์เรายังไม่รู้วิธีการทางเลือกใหม่โดยเฉพาะในเมืองไทยนะฮะก็เลยใช้กันอย่างนี้เรื่อยๆมาแล้วก็จริงๆแล้วในเว็บไซต์ของ
ค่ะ ค่ะ
Natural News เร็วๆนี้เอง National News เนี่ยมีคนอ่านอยู่ 7,500,000 คนนะฮะในอเมริกา
ค่ะ
นะฮะเขาบอกว่าไอ้เวทีเคมีบำบัดเนี่ย มันทำให้เสียชีวิต นะฮะ มากกว่ามะเร็งซะเอง
อ๋อ
นะครับ
ค่ะคือมันเกิดผลข้างเคียงนั่นเองใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นก็ ผลข้างเคียงครับแล้วทำให้เสียชีวิตมากกว่ามะเร็งเอง
อืม ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อศึกษาทำกันมา 25 ปีเต็มๆ
ค่ะ
นะฮะโดยดร.ฮาร์บิน โจนส์
อืม
ซึ่งอยู่ที่ University California ที่เบิร์กลีย์
ค่ะ
นะครับทั้งข้อมูลเนี้ย เป็นข้อมูลที่ชัดเจนนะฮะยังไม่มีใครถกโต้เถียงเลย
ค่ะ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นพวกเราก็คงต้องตระหนักว่าเคมีบำบัด มันไม่ได้ทำให้เราหายจากมะเร็ง นะฮะจริงๆทำให้เสียชีวิตจากมะเร็งจากตรงเนี้ยมากกว่ามะเร็งซะอีก
ค่ะ อืม
นะครับ
แล้วจากที่ได้ทราบมาว่าท่านอาจารย์ดรพิเชษฐ์เนี่ยเป็นหัวหน้าคณะ วิจัย Operation BIM นี่คือการวิจัยอะไรอย่างไรคะ
ครับ ทีนี้ ครับก่อนที่ผมจะไปถึงตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ผมก็อยากจะให้สถิติตรงนี้อีกนิดหนึ่งว่าดร.โจนส์ที่ทำสถิติตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยถ้าไม่ทำคีโมเนี่ย เราจะมีโอกาสอยู่ยาวนะฮะ
อืม
มากกว่าคนที่ทำคีโมถึง4เท่า
โอ้
นะฮะนี่คือข้อมูลที่อยู่ใน
ค่ะ
National News นะฮะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันในเว็บไซต์ของ Cancer Tutor นะฮะในกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว
ค่ะ
เขาบอกว่าเคมีบำบัดเนี่ยรักษามะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งปอดเนี่ยไม่ได้หรอก
อืม
นะแต่ก็ยังเป็นวิธีการที่ถูกแนะนำให้ใช้กันอยู่
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันไม่มีวิธีอื่น
อืมอืม
นะครับ โดยที่คนที่ใช้ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสใช้ได้ผลหรือเปล่าแต่ข้อสรุปก็คือว่ามันใช้ไม่ได้
ค่ะ อืม
ทีนี้แล้ววิธีที่ปลอดภัยล่ะ
ค่ะ
วิธีที่ใช้ได้ล่ะ เมื่อกี้นี้เราบอกว่าเซลล์มะเร็งคือเซลล์ปกติของร่างกายที่ผ่าเราผ่ากอใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดนะครับก็คือสร้างร่างกายขึ้นมาสู้
อืม
ให้เซลล์มะเร็งนั้นถูกจัดการด้วยร่างกายของเราเอง
ค่ะ
นะครับ
เหมือนกับให้ร่างกายเราสร้างภูมิคุ้มกันหรือภูมิต้านทานขึ้นมาใช่ไหมคะอืม
เมื่อ ถูกต้องครับถูกต้องครับ เมื่อมันกลายเป็นผ่าเราผ่ากอคือ เราทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่เป็นเซลล์มะเร็งด้วยกันทั้งนั้น
ค่ะ
แต่คนที่มีภูมิคุ้มกันดีจะต่อสู้ตรงนั้นได้
ค่ะ
แล้วเราโอกาสเป็นมะเร็งก็จะน้อยกว่า
ค่ะ
นะฮะโดยสรุปแล้วก็คือร่างกายของเราต้องมีภูมิคุ้มกัน
อ่า
นะครับ
ท่านอาจารย์คะถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้ได้ไหมคะเหมือนกับเวลาเราเป็นแผลมะเร็งก็เปรียบเสมือนเป็นแผลที่เกิดขึ้นเป็นแผลสดอะไรต่างๆแต่ถ้าร่างกายเรามีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีหรือป้องกันที่ดีร่างกายก็จะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอที่เป็นแผลของเราให้หายได้โดยเร็ววัน
ทีนี้ แล้วธรรมชาติของเราก็ดูแลตัวเราเองได้อยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
แต่อย่างกรณีที่มีอาการอักเสบถ้าเป็นอาการอักเสบจะช่วยจากการติดเชื้อ
อืม
นะฮะการติดเชื้อแบคทีเรียเชื้อรา
ค่ะ อืมอืม
พวกนี้ร่างกายของเราจะมีภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
ที่จะช่วยให้มันหายได้เร็วขึ้น
อืม
แต่ถ้าหากว่าเรามีวิธีการกระตุ้นให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันเพิ่มมากขึ้น
อ๋อค่ะ
นะฮะเราก็จะสามารถที่จะจัดการกับอาการเหล่านี้ได้เร็วขึ้นนะครับ
ให้สร้างภูมิคุ้มกันได้ไวขึ้น
ครับ ใช่ครับ
อาค่ะ
ทีนี้แล้วภูมิคุ้มกันเนี่ยมันมาอย่างไรนะครับภูมิคุ้มกันก็เกิดขึ้นจากเม็ดเลือดขาวเหล่านี้แหละนะครับ
อืม
เม็ดเลือดขาวในร่างกายของเราทุกคนเนี่ยมีอยู่ 20,000 ล้านเม็ดถึง 55,000 ล้านเม็ด
อืม
กองทัพที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะยิ่งใหญ่มหึมาเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วธรรมชาติสร้างขึ้นมาทำไม สร้างขึ้นมาก็เพื่อให้ ร่างกายของเราเนี่ย สร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล ปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุล
ค่ะ
นะครับเมื่อร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันสมดุลแล้วเราจะไม่เป็นอะไรเลย
อื
นะครับแต่ถ้าเรามีน้อยไปนะฮะเราก็จะมีโอกาสติดเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกแล้วก็เป็นมะเร็ง
ม ค่ะ ค่ะ
นะแต่ถ้าเรามีมากไปปัญหาก็เกิดเหมือนกันก็คือเราเกิดโรคแพ้ภูมิตัวเอง
อ๋อ
เพราะภูมิคุ้มกันมันจะโจมตีตัวเราเองจนเกิดโรคแพ้ภูมินะฮะตัวเองทีนี้กลับมาที่ภูมิคุ้มกันใหม่นะครับ
ค่ะ งั้นทำยังไงจะให้สมดุล
ครับทำยังไงถึงได้สมดุลนี่คือวิธีการรักษาดูแลสุขภาพของเราโดยทั่วไป
ค่ะ
ในส่วนของการที่เป็นมะเร็งเราก็คือต้องกระตุ้นภูมิคุ้มกันขึ้นมา เพราะคนที่เป็นมะเร็งก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเขานี่มีภูมิคุ้มกัน
อ๋อ
น้อยกว่าคนปกติ
ค่ะ
มะเร็งมันถึงจะชนะนะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันมาเพื่อสู้และจัดการกับมะเร็งนั้น นะครับอันนี้คือความรู้ที่เรา
ค่ะ
ทราบมาตลอดเวลาแล้วเราก็ทำงานวิจัยเรื่องนี้
ค่ะ
ผมทำวิจัยงานวิจัยเรื่องนี้มา38ปีแล้วนะครับโดยเป็นยิ่งจากสารสกัดจากมังคุดนะครับ
อืม ค่ะ
เราก็ใช้หลักการตรงเนี้ยสกัดสารที่จะไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวได้โดยสกัดจากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งแล้วก็จากบัวบก นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ผสมกันในลักษณะที่เสริมประสิทธิภาพ สาเหตุซึ่งต้องใช้หลายตัวก็เพื่อว่าเราจะได้แต่ละตัวใช้แต่ละตัวน้อยๆนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องใช้เยอะเพื่อว่ามันจะไม่สะสมในร่างกายมากเกินไป แต่พอเราผสมกันแล้วเสริมประสิทธิภาพก็คือบวกหนึ่ง
อ๋อ
1 บวก 1ให้มันเป็น4แทนจะเป็น2นะครับ
ค่ะ ค่ะ
4 บวก 4ให้เป็น16 18อะไรอย่างทำนองนี้นะฮะ
อืม
แล้วเมื่อเรามีสารสกัดหลายๆชุดผสมกันก็ได้เสริมประสิทธิภาพนะฮะแล้วก็ได้สารสกัดที่มีประสิทธิภาพทวีคูณ
อืม
ในการสร้างภูมิคุ้มกัน นะฮะในสร้างภูมิของเม็ดเลือดขาวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จากการที่เราทำเสร็จแล้วตรงนี้เราก็เอาไปทดสอบ กับคนนะกับคนเนื่องจากเราทดสอบกับสัตว์มาตั้งแต่
ค่ะ
23 ปีที่แล้วนะฮะแล้วว่าปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง
อ๋อ ค่ะ
ในขณะเดียวกันเราก็ทำจากสิ่งที่เรากินอยู่ตลอดเวลานะฮะ
ค่ะ
มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก
อืม
เพียงแต่ว่าเราสกัดส่วนที่มันทำงานกับเม็ดเลือดขาวได้
ค่ะ
นะครับผสมการเสริมประสิทธิภาพนะฮะแล้วก็กระตุ้นเม็ดเลือดขาว ที่มีหน้าที่จัดการกับเซลล์มะเร็ง
อื
นะซึ่งนักภูมิคุ้มกันวิทยาเขาก็ทราบดีว่าเม็ดเลือดขาวที่จะจัดการกับ
ม
กระตุ้นให้จัดการกับเซลล์มะเร็งก็คือเม็ดเลือดขาวที่เราเรียกว่า T helper 1 T helper 17 แล้วก็ T helper 9 นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ปรากฏว่างานวิจัยของเราก็สรุปออกมาว่า ใช้เพียง 15 วันใช้เพียง4แคปซูลต่อวันเนี่ยมันก็จะกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเหล่านี้2เท่าบ้าง2เท่าแล้วก็5เท่า
อืม ค่ะ
กระตุ้นเป็นรวมสรุปแล้วก็รวมๆแล้วก็เป็น5เท่าถึง10เท่าเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นร่างกายของเราก็มีเม็ดเลือดขาวที่ไปกระตุ้น เม็ดเลือดขาวนักฆ่า ที่เราเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
ค่ะ
หรือที่ฝรั่งเรียกว่า killer cell cytotoxic T cell นี่นะครับ
อืม
ไม่ให้มีประสิทธิภาพจัดการกับเซลล์มะเร็งได้เพิ่มขึ้น ด้วยประสิทธิภาพที่ดีขึ้น5เท่า10เท่า
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราใช้เข้าไปในร่างกายแล้วร่างกายของเราก็สร้างภูมิคุ้มกันเหล่านี้แหละเม็ดเลือดขาวก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็จัดการกับเซลล์มะเร็ง นะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับแล้วก็ใน8ปีที่ผ่านมาที่เรามีผลิตภัณฑ์เนี้ยให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปขณะเนี้ยเราได้มีโอกาสช่วยคนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายมาจำนวนมากทีเดียวนะครับตั้งแต่ระยะแรกจนระยะสุดท้าย
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้ววิทยาการภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่21ที่เราพูดอยู่เนี่ย
ค่ะ
ในวงการแพทย์บ้านเรายังไม่รู้จักกันเท่าไหร่
อื
นะเวลาพูดไปมันก็จะเจอแต่ข้อกล่าวหาว่าพูดมากเกินไปแต่แท้ที่จริงนี่คือวิทยาศาสตร์ที่เราค้นพบใหม่
ม
อีกสัก
ค่ะ
3-4 ปีแล้วครับทั่วโลกจะได้เอามาพูดกันนะครับ
ค่ะ
วิธีการตรงนี้เป็นวิธีการที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงด้วย นะครับ ร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมนะฮะกินได้นอนหลับด้วยนะที่สำคัญก็คือหน้าตาจะสดชื่นแจ่มใสมากเลยเพราะมีการสร้างคอลลาเจนที่ผิวหน้าให้ด้วยนะครับและสำคัญที่สุดก็คือในที่สุด
ค่ะ อืม ค่ะ
ร่างกายก็ค่อยจัดการกับเซลล์มะเร็งกลับร่างกายกลับสู่ภาวะภูมิคุ้มกันที่สมดุล แล้ว
อืม
เราก็กลับคืนสู่ธรรมชาติ
ค่ะ
ง่ายนิดเดียวครับ
ค่ะแล้วจากงานวิจัยที่ท่านได้ค้นคว้ามาแล้วก็นำมาเป็นแนวคิดเนี่ยนะคะตอนนี้เราจะเรียกผลงานชิ้นนี้ว่าเป็นอาหารเสริมเป็นยาหรือเป็นอย่างไรคะ
เป็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องเรียนว่ามันเป็นงานวิจัยของเราซึ่งเรามีทั่วโลกเขาใช้กันเยอะมากแล้วนะครับ
อืมอืม
ต้องเรียนว่าเราก็อยากจะประกาศนวัตกรรมนี้ให้คนไทยได้มีโอกาสได้ใช้
ค่ะ
แต่เรา
อืม
ต้องระมัดระวังว่าพอการประกาศไปก็จะหาว่าเราพูดเกินเลยเพราะว่า
ค่ะ
ในแวดวงทางการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยเขายังตามไม่ทัน นะฮะ
ค่ะ
นี่คืออย่างเช่นเม็ดเลือดขาวที่เราพูดถึงว่าเม็ดเลือดขาว TH17 ก็เป็นเม็ดเลือดขาว ที่มีอายุแค่8ปีคือหมายความว่าเป็นเม็ดขาวที่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบเมื่อ8ปีที่แล้วนี่เอง
อื ม ค่ะ
ในเมืองไทยเนี่ยวิทยาศาสตร์การแพทย์รายเนี่ยยังไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำ
ค่ะ
นะแต่ว่าคนที่จัดการหรือดูแลงานวิจัยเหล่านี้เขาจะรู้จักดี นะแล้วก็เป็นงานที่เขาแข่งขันกันทำอยู่ทั่วโลกขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสิ่งที่ผมเชื่อว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเราได้มีการพูดต่อๆไป เราจะได้มีโอกาสช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะแล้วช่วยให้เขากลับคืนสู่ธรรมชาติมีสุขภาพที่แข็งแรงโดยปลอดภัยและที่สำคัญที่สุดคือไร้ผลข้างเคียงครับ
อืมนี่ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอย่างนี้เราจะต้องไปเข้าสู่ในระบบของการ มาตรฐานผลิตภัณฑ์อย.อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับก็ปัจจุบันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราจำหน่ายไปทั่วโลกโดยการรับรองของสำนักงานอาหารและยานะครับ
อ๋อผลิตภัณฑ์มีอย.เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
ในฐานะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ก็ แล้วผมในฐานะที่เป็น CEO แล้วเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำตรงนี้ก็ได้รับรางวัล CEO ดีเด่นมา2 ปีซ้อนเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็เป็นหลักประกันว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันช่วยคนมาเยอะนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ เราขณะนี้ผมเองผมนักวิทยาศาสตร์สิ่งที่ผมอยากจะทำอย่างยิ่งก็คือว่า เราพยายามที่จะจัดโครงการพิเศษ เพื่อช่วยผู้ป่วยมะเร็งให้ได้สามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้จัดการกับมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วกลับคืนสู่ชีวิตธรรมชาติโดยเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับถ้าหากสนใจตรงนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
อาจจะโทรถามรายละเอียดได้นะครับ
อืม
ที่เบอร์สายด่วน1154ครับ
ค่ะใช้ 1154เลยนะคะ
เบอร์ 1154ครับสายด่วน
เป็นเบอร์สายด่วนของบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนเลยนะคะ
ของ ไป เขาจะบอกว่าบิมร้อยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วถามว่าจะเข้ามาสู่โครงการ ที่ได้รับประโยชน์จากการช่วยเหลือในราคาที่ประหยัดที่สุดอย่างไร
อืมนี่ก็คือเป็นเรื่องของแนวคิดการใช้อาหารเป็นยาจากพืชไทยซึ่ง
นะครับ
จริงๆแล้วสิ่งที่คิดค้นวิจัยมานั่นก็คือเป็นการสกัดจากพืชไทยไม่ว่าจะเป็นมังคุดฝรั่งถั่วเหลืองบัวบกงาดำเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ทั้งสิ้นต่อร่างกายแล้วในท้ายนี้ท่านอาจารย์ดร.พิเชษฐ์จะฝากอะไรไว้กับคุณผู้ฟังทางบ้านคะในการที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองในเบื้องต้นเพื่อที่จะให้ปลอดโรคปลอดภัยเชิญค่ะ
ครับ ก็จะเป็นประโยคมาตรฐานนะฮะ
ค่ะ
กินอาหารให้ครบ5 หมู่ออกกำลังกายนะทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราจะต้องบอกไปว่าเพิ่มด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลเราก็จะมีมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพนะฮะ
ค่ะ
ให้ครบ100ให้ครบ 120 สำคัญที่สุดก็คือสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลตามธรรมชาติเราสร้างธรรมชาติของเราให้มาจัดการกับสิ่งผิดปกติในร่างกายของเราปลอดภัยกว่าแน่นอน
ก็จะได้มี ก็เรียกว่าเป็นการดูแลสุขภาพด้วยตัวท่านเองแล้วก็หากมีสิ่งใดเจ็บไข้ได้ป่วยก็ลองมาดูในหลายๆทางเลือกในการที่จะดูแลตัวเองให้สมดุลด้วยในวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์
ใช่ ใช่ครับ
วิริยะจิตราหัวหน้าคณะวิจัย Operation BIM ประธานและกรรมการผู้จัดการบริษัท Asian Phytoceutical จำกัดมหาชนขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณชิติมาและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ